สวัสดีครับ นางรองพอได้เล็มพบกับผมโทนสายเสียบครับ วันนี้ผมก็จะพามาเปิดฤดูกาลดักหนูครับ แต่ว่าน้องเขาดักไว้แล้วครับ เดี๋ยวเราไปชมครับ ว่าเปิดฤดูกาลดักหนู เราจะมีแต้มให้พี่น้องได้ชมไหมครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับผม
สวัสดีครับ
นี่ครับ
ผมเทพสายลมครับ
เทียบสายลม
ดักหนูครับ
ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปลุ้น ด้วยกันครับว่าจะมีแต้มให้พี่น้องได้ชมไหมครับวันนี้ ตอนใส่ก็ไม่ได้มาใส่ให้พี่น้องดูครับ เพราะว่าผมทำงานแล้วก็เทพสายลมมาใส่ก่อนครับ ใส่อยู่ประมาณ20 คันครับพี่น้อง
ดักไว้3บอล
ใส่ไว้3บ่อน หนูแถวนางรองบ้านเราก็จะหายากนิดนึงครับพี่น้อง เพราะว่า น้ำมันยังเยอะอยู่ครับ น้ำมันยังไม่ลด ถ้าน้ำลดแล้วก็พอจะมีตัวอยู่ครับ สำหรับเทพสายลมนี่ก็เป็น เซียนเบอร์ต้นๆเลยนะครับ ของทีมงานนางรองพอดีเล็มนี่ครับ เรื่องของการดักหนู เรื่องของการ ใส่บ่วงใส่อะไรนี่ครับ นี่เราก็จะเข้าหมายแรกแล้วครับ
แต่ตัวมันคือตรงนี้นี่
เมื่อคืนได้มีตรงนี้ตัวหนึ่ง
ครับนี่แต่ตัวตรงนี้รอยมุนหมดนี่
โอ้
แต่ตัวมันจะครับมันขึ้น
นี่พี่น้องเมื่อคืน นี่ครับ ได้ตรงนี้อันหนึ่งครับ นี่น้องเขาใส่ไว้ตรงนี้ครับ รอยกัดหญ้ากัดอะไรมุนหมดครับ
แต่ตัวแล้วครับตรงนี้ครับนี่
เก็บไปแล้วแต้มหนึ่งครับตรงนี้ ตอนเช้าเลยไม่มีแต้มให้พี่น้องได้ชมครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเรื่อยๆครับผม อันนี้ก็คันที่สองครับ
เงียบเงียบ
ยังเงียบอยู่ครับ มันอาจจะเป็นเพราะข้างขึ้นด้วยครับพี่น้อง ตะวันยังไม่ไม่ใช่ขออภัยครับเดือนยังไม่ตกเลยครับ อันนี้เป็นข้างขึ้นครับเดือนจะหงาย ไม่ว่าแต่หาอะไรครับ ขอให้เป็นข้างแรมครับผม มีโอกาสได้ตัวสูงกว่าครับ
เงียบ
อันนี้ปวกใหม่ก็ยังเงียบอยู่ครับ
ไม่ออกวิ่งเลย
นี่นะครับพี่น้องรอย
แก้ว
อันนี้เรียกขวยมันครับ
ดูมันก็ใหม่ๆอยู่ด้วยมันไม่เข้า
เป็นเดือนหงายด้วย วันนี้ยิ่งจะรู้ใหม่ๆเลยพี่น้องนี่
อยู่กลุ่มโต๊ะ
หมดแล้วเนี่ย
จ้ะแล้วต้องดีข้างบนเลย
อ๋อเหลืออีกที่หนึ่งครับพี่น้อง พอได้รุ่นอยู่ครับ
อยู่นู่นมัน ไปลูกกุ้งก่อน
เดี๋ยวไปดูยกกุ้งก่อนครับทางนั้น นี่อ๋อยล่อซิ่งครับ มาด้วยกัน3 คน คนหาคนเดียวครับนอกนั้นเป็นกำลังใจครับผม ตอนนี้เราก็มาถึง อุปกรณ์ดักกุ้งของเราแล้วครับ
ไหนอยู่
โอ้พอเข่าอยู่ครับ นี่แหละพี่น้อง พอได้ก้อยอยู่ครับ ดักกอ3 อัน
สามอัน
ใช่ไหม
ครับสามอันครับ
3 อัน
กุ้งตัวใหญ่
ตัวใหญ่กว่าของพี่ทวน
นี่ครับอันแรก เดี๋ยวเราไปดูนั้นต่อไปครับพี่น้อง
โอ้หนักนี่แหละ
อันต่อไปก็นี่แหละครับน่าจะเป็นกระป๋อง หมายไว้นี่แหละครับ นี่แหละครับอันที่สอง อันนี้อันที่สองครับพี่น้อง อันที่สองได้มากกว่าอันแรกอีกครับ
เหยื่อหมดอัน
โอ้ สำนีก็กินไงมุด อันนี้เหยื่อเหลือไหม
ไม่เดือ
ไม่เหลือ
จ้ะเดี๋ยวโยนก่อน นะ
เดี๋ยวเรามาดูรอบของตาครับว่าจะเข้าไหมเขามีปลาเข้ามากน้อยขนาดไหนครับ โอ้เสียงดินคักคักคักเลยเว้ย
โอ้ ของเก๋ด้วยนี่
โอ้
บะโมก็ช่อน
เข่าหลายพี่น้องนี่ เต็มรอบเลยครับ โอ้ เดี๋ยวไว้แกคืนครับยกดูเฉยๆครับ <laughs> ขอดูผลงานแกเฉยๆ <laughs> โอ้ อู้
ถึงเก๋นี่
มันคือแล้ว
เกวางไว้
ป่ามันจะหนีจากในนามาเข้าซ้าครับพี่น้องนี่มันมีทางเข้าทางเดียวครับ มันจะไปไหนแล้วครับนี่ เขารอบแล้วครับ เราไปดูดักกุ้งดีกว่าครับพี่น้องของเรา
ขอหน่อยนะ
อันที่สามครับอันที่สามก็เข้าอยู่ครับแต่ว่า สู่อันที่สองไม่ได้ครับอันที่สองเข้าเยอะกว่าครับผม
สองเยอะกว่า
อันนี้เหยื่อเหลือ
เดี๋ยว
เหยื่อเหลือก็ดักไว้ต่อครับพี่น้อง เดี๋ยวกลางวันมายกอีกรอบหนึ่งครับ การดักก็ไม่มีอะไรมากครับเนี่ย ดึงสายขึ้นแล้วก็จะกางลักษณะเหมือนมุ้งครับ
โยนเลย
เดี๋ยวก็โยนอย่างเดียวเลย ขอแต่ มีหัวอาหารครับ <laughs> สูตรอาหารก็แล้วแต่ใคร จะทำเข้าไม่เข้าครับ บางคนก็ใช้ หัวอาหารไก่ครับ หัวอาหารหมู หรือว่าใช้ลำผสม น้ำปลาร้าก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันเนาะ
นักไม่อยากโยนเลยครับเนี่ย จบ
<laughs> ดักง่ายที่สุดแล้วว่าดักกุ้งนี่ ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรเลยครับ <laughs> ไปครับเดี๋ยวเราไปรุ่นบ่วงดักหนูกันต่อครับ นางรองบ้านเราก็เกี่ยวเขาจนจะหมดแล้วครับพี่น้อง เหลือบางเจ้าครับที่เขาใส่เขานักครับ นอกนั้นก็เรียบร้อยหมดแล้วครับพื้นที่ นี่เข้าไม้สองครับพี่น้อง นี่ จะมองเห็นธงยาวไปนู่นครับ นี่เหลืออีก11คันครับ ไปครับพี่น้องเราไปลุ้นกันต่อครับ
มีตัวมั้ย
แต่อย่างน้อยก็ได้กับข้าวแล้วล่ะครับวันนี้ <laughs> ไม่ได้อย่างก็ต้องเอาอย่างครับ
เนี่ย
เพราะว่าไม่งั้นลูกเต้าก็อด ไม่ติด ขวยสวย โอ้พี่น้องรอยมันออกมากินอยู่ครับ แล้วมันกัดหญ้าครับนี่ โอ้อย่างสวยเลยพี่น้องตรงนี้ เนี่ยครับ แล้วมันกัดหญ้ากองนะครับ ไม้อย่างสวยเลยพี่น้อง โอ้ ต้องมาซ้ำแล้วนี่ ถ้ามันไม่ติดนี่ มันอาจจะเป็นเพราะเดือนหงายด้วยครับ เดี๋ยวเรามาดู เทปสายลมแบบเต็มๆตั้งแต่ขั้นตอนการดักเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาแนะนำให้ ผ่านมือใหม่ได้ รับรู้ได้ดักเป็นครับพี่น้อง
โอ้มันวิ่งมันไม่ยอมเข้าบ่วง
โอ้รถมันวิ่ง
มันวิ่งเข้าบ่วง
ยังวะ
โอ้มันวิ่งตบขึ้นบน ตบขึ้นมันนี่ดักช่องนะ เดี๋ยวต้องมาแก้มือ
เดี๋ยวต้องมีแก้มือครับพี่น้อง สรุปคลิปนี้ก็ไม่มีหนูไปฝากครอบครัวนะครับพี่น้อง แต่ก็ยังได้กับข้าวอยู่ครับ แผนสอง ดักกุ้งสามอัน ก็พอได้อยู่ครับ นี่แหละครับบ้านนอกเรา ไม่ได้อย่างหนึ่งก็เอาอย่างหนึ่งแหละพี่น้อง ถ้าไม่งั้นลูกเต้าก็จะกินอะไรครับ ทุนกำลังทรัพย์ในการซื้อหาก็ไม่ค่อยมี ก็หาอยู่หากินแบบนี้แหละครับ ตามภาษาคนบ้านนอกครับผม สำหรับคลิปนี้ผมโทนสายเสียบก็คงจะต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวพบกับพวกเราใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ